มานับรูปคำวิธีการนับโบราณก็จะนับอย่างนี้ เราจะโชว์
ไปสิ
ถือไว้หน่อย
หลวงตาจะโชว์นะประคำ
ประคำโบราณก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเขานับไป ใช้อิติปิโสกับ1 เม็ด1 เม็ดไปเลยเนี่ยไปเรื่อยๆนะ มันก็อยู่ระหว่าง มันจะไปเรื่อยๆ มันก็จะเพลิน ไปเรื่อยๆ บางท่านเขาจะใช้การมองภาพพระเนี่ยเป็นมองภาพ มองไปด้วย สวดไปด้วยทีละจบ หลับตา ตาอยู่ที่ภาพใช่ไหม จิตอยู่ที่นี่อยู่ที่คำสวด จบหนึ่งไป เรื่อยๆอ่ะ เวลาหลับตาภาพก็จะ พระก็จะอยู่ที่ เวลาภาพพระหายไปแล้วลืมตา